ฐานะที่เป็นประตูหน้าด่านการค้าชายแดนคู่ขนานระหว่างประเทศไทยกับสหภาพเมียนมาแล้ว ยังเป็นจุดผ่านแดนของถนนระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันตกและแนวตะวันออก รวมไปถึงเป็นรอยต่อของถนนทางหลวงเอเชียวันที่จะเข้าถึงกลุ่มประเทศยุโรป นับเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย เมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงเป็นเหตุผลสำคัญให้เกิดการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ ในจังหวัดตากถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงงาน โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดเนี่ยมีอยู่ สามร้อยหกสิบเจ็ด โรงงานนะครับ อุตสาหกรรมที่จะเกิดใหม่ในอนาคตเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับกับอุตสาหกรรมขนส่งระหว่างประเทศ
ขณะที่ความพร้อมของประชากรในพื้นที่ สาม อำเภอ คืออำเภอแม่สอด อำเภอแม่ละมาด และอำเภอพบพระ ส่วนใหญ่เริ่มมีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด ภายใต้การให้ข้อมูลอย่างรอบด้านจากภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อตั้งรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น และอยู่ระหว่างการเร่งรัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของภาคบริการสาธารณะ ทั้งระบบไฟฟ้า น้ำประปา และระบบการสื่อสาร ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่
การเตรียมการทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานทำความรู้ความเข้าใจรวมทั้งเรื่องภาษาที่จะต้องมีการปรับพัฒนาสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอีกสิบประเทศเนี่ยอันนี้ก็มีการเรียนการสอนการอบรมกันอยู่ตลอดเวลา
ความคืบหน้าล่าสุดของการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ทางกรมทางหลวงได้ดำเนินการสร้างเส้นทางจากจังหวัดตากไปยังอำเภอแม่สอดเป็นถนนสี่เลนแล้ว เช่นเดียวกันกับทางกรมการบินพลเรือน ได้กำหนดแผนขยายรันเวย์ให้รับเครื่องบินขนาดใหญ่ขึ้น และอาจจะต้องมีการสร้างสนามบินแห่งใหม่ในอนาคต ขณะนี้จึงรอเพียงการอัดฉีดงบประมาณ ที่เป็นหัวใจหลักให้เกิดการขับเคลื่อนตามแผนงานที่กำหนดไว้ตลอดจนรอความชัดเจนของสิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุน และกฎระเบียบการใช้แรงงานต่างด้าว
ถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าอยากจะให้อำเภอไหนที่พร้อมก็สามารถที่จะทำเขตเศรษฐกิจได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ครบสามอำเภอ
การนับถอยหลังเข้าสู่การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการ และความชัดเจนของกฎระเบียบ รวมถึงการบริหารจัดการให้เป็นไปตามผลการศึกษาที่ได้สรุปไว้ ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับขึ้นอยู่กับงบประมาณที่จะเข้ามาสนับสนุน แม้จะใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล แต่ก็คุ้มค่าในระยะยาวเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อายุไทยนนนิติรัตน์ถ่ายภาพ
ทางย่อย มีขนาดรันเวย์ สามสิบคูณหนึ่งพันห้าร้อย เมตร รองรับได้เพียงอากาศยานขนาดเล็ก ขณะที่ยอดผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยานแม่สอด เมื่อปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบหก มีกว่า แปดหมื่น คน และคาดว่าปีนี้จะทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น คน จึงต้องเร่งพัฒนาโลจิสติกส์ด้วยโครงการขยายรันเวย์ให้มีขนาด สี่สิบห้าคูณสองพันห้าร้อย เมตร ที่สามารถรองรับเครื่องบินขนาดโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด รวมทั้งก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ในพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร รองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจกว่า สามร้อย คนต่อชั่วโมง ที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดที่กำลังจะเกิดขึ้น และรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ในการตรงนี้นะคะที่เราจะซื้อที่ดินในการเพิ่มขึ้นจากหัวทางวิ่งไปจนถึง สุดขอบถนนตรงนี้ประมาณสามร้อยสามไร่โดยขยายทางวิ่งออกไปอีกหกร้อยเมตรก็จะมาสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ในพื้นที่ที่ว่างตรงนี้นะคะเชื่อมจากถนนทางหลวงสายเอเชียตรงนี้เป็นถนนสี่เลนเข้ามาหาตัวอาคารที่พักผู้โดยสารพร้อมทั้งจัดทำระบบสาธารณูปโภคทั้งหมด
ขณะที่ส่วนของโลจิสติกการสัญจรทางบก จากข้อมูลของแขวงการทางตากที่สองได้มีการเตรียมพัฒนาการคมนาคม โดยภาครัฐได้ให้ความสำคัญและผลักดันให้มีการสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่สองระยะทางรวมกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ในงบประมาณไม่ต่ำกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาท รวมทั้งโครงการขยายถนนสายตากแม่สอดให้เป็นสี่เลนตลอดสายเพื่อความคล่องตัวในการสัญจรด้วยงบประมาณพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท คาดว่าทั้งสองโครงการจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อรองรับการสัญจรและขนถ่ายสินค้าจำนวนมากหลังจากเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
การก่อสร้างสะพานแห่งที่สองครับ แบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ความน่าจะเป็นถ้าหาตัวรับจ้างก็ภายในสองปี ความแตกต่างครับคือความพิเศษของสะพานตัวนี้คือเราจะไม่มีเสาตอม่อในแม่น้ำนะครับ ซึ่งตัดปัญหาแก้ไขเรื่องไอการ ตลิ่งชายแดนนะครับ มีผลดีก็คือการสินค้าหลักๆนะครับ ต่อไปสินค้าหนักก็จะไปข้ามทางสะพานแห่งที่สองนะครับ ซึ่งมันจะไม่ผ่านเมืองครับซึ่งเป็นผลดีของ ของทั้งสองประเทศนะครับ
การนับถอยหลังเข้าสู่การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด จะเกิดขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้น การวางระบบพัฒนาโครงสร้างทั้งทางบกและทางอากาศ จึงเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายจะไม่มองข้ามเพื่อรองรับการลงทุน การค้า การท่องเที่ยว เมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อายุไทยนนท์นิติรัตน์ถ่ายภาพ ปริญญาสิทธิสุภมาศ รายงาน
พาไปดูปัญหา
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเร่งปรับปรุงผังเมืองรวมเมืองแม่สอดใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
กรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งรัดวางและปรับปรุงผังเมืองรวมเมืองแม่สอดใหม่ เพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจของอำเภอแม่สอด ที่มีการเจริญเติบโตของภาคอุตสาหกรรมอย่างก้าวกระโดด โดยออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนชายแดน วางผังโซนนิ่งการใช้ประโยชน์ที่ดิน วางระบบสาธารณูปการ และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาต่างๆให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อสอดคล้องกับการเป็นเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนำร่องหนึ่งในห้าของประเทศไทย และรองรับการเป็นประตูเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
การที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมซึ่งจะมีโรงงานเข้ามาตั้งในพื้นที่แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยในผังเมืองรวมมัน ชี้ไว้ชัดเจนเพราะนั้น คณะกรรมการในส่วนของจังหวัดก็ดีในส่วนที่เรามีการพูดคุยกันเนี่ยทางโยธาจังหวัดก็ดีก็มีการขอปรับนะครับปรับผังเมืองรวมจากสีเขียวเป็นพื้นที่สีม่วงเพื่อที่จะให้รองรับการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว
ขณะที่ภาคเอกชนหวั่นต่อการปรับปรุงผังเมืองที่เคยอยู่ในช่วงสุญญากาศที่ยังไม่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจของอำเภอแม่สอด ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมบางส่วนให้เป็นพื้นที่ที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย ซึ่งอยากให้มีการอนุรักษ์พื้นที่การค้าไว้ ซึ่งเหมาะการลงทุนอุตสาหกรรมของผู้ประกอบการท้องถิ่น เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองในระยะยาวได้และเพื่อสอดคล้องกับการเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ทางหอการค้าเนี่ยเรามองว่า เขต พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยแม่สอดเนี่ยครับ ที่อยู่ในพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าไร่เนี่ยครับควรจะมีเรื่องของ commercial zone ด้วยนะครับซึ่งจากการที่ได้คุยกับทางผังเมืองผังเมืองได้มีแนวคิดทางหนึ่งก็คือว่าการปรับพื้นที่นะครับในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยในเรื่องของ commercial zone เนี่ยน่าจะกลับไปอยู่ในพื้นที่ในส่วนของอำเภอแม่สอด
การเร่งปรับปรุงผังเมืองรวมเมืองแม่สอดที่ยังอยู่ในระหว่างการแก้ไข ซึ่งกำลังเร่งรัดให้การดำเนินการให้เสร็จในเร็วๆนี้ เพื่อรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม พร้อมกับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ปฏิญญาศรีสุภมาศถ่ายภาพ อายุไทยนนท์นิติรัตน์ เนชั่นทีวี รายงาน
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกำลังเตรียมการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด การบริหารจัดการด้านขยะจึงเป็นเรื่องสำคัญในการวางแผนระยะยาว
การบริหารจัดการขยะของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นับว่าเป็นวาระแห่งชาติเพื่อเตรียมการรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และปริมาณขยะที่จะเพิ่มมากขึ้น โดยปัจจุบันได้มีศูนย์กำจัดขยะรวมอยู่สามพื้นที่ คือเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลตำบลแม่กุ และเทศบาลตำบลท่าสายรวด เป็นที่รองรับขยะจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีวิธีการกำจัดขยะโดยการฝังกลบ อาจส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม จึงทำให้มีแผนการกำจัดขยะ โดยมีตัวแทนบริษัทต่างๆ มาติดต่อในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีวิธีกำจัดขยะโดยใช้เทคโนโลยี Plasma Gasification ซึ่งสามารถทำลายขยะรวม เปลี่ยนเป็นพลังงานอัดแท่ง แล้วเผาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า
วิธีกำจัดขยะนั้นก็ต้องคงต้องใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับซึ่งเราเองเราก็ให้เขามาอธิบายให้เราฟังพอให้เราได้รู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าวิธีกำจัดดังกล่าวนั้นน่าจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจโดยเขาก็มา present แล้วก็บอกให้รู้ว่าที่เคยทำมาสดๆร้อนๆก็คือที่สมุทร ประการ ซึ่งถ้าทำในลักษณะนั้นตามระบบตามกระบวนการแล้วผมเชื่อว่าการกำจัดขยะตรงนี้นั่นเข้าสู่บริเวณบ่อกำจัดขยะรวมทั้งสามแห่งเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาของขยะเป็นระบบอย่างแท้จริงอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งก็คงจะดำเนินการเร็วๆนี้
ปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นถึง สี่ร้อย ตันต่อวันของอำเภอแม่สอด ซึ่งอาจมีผลมาจากปริมาณประชากรแฝงจำนวนนับแสนคน ยังเป็นปัญหาที่ควบคุมได้ยาก อีกทั้งลักษณะทางกายภาพที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ ที่มีภูเขาล้อมรอบทุกด้าน ซึ่งอาจไม่เหมาะสมกับวิธีการกำจัดขยะโดยการฝังกลบหรือการเผา ซึ่งในอนาคตจะไม่เหมาะสมเมื่ออำเภอแม่สอดมีความพัฒนามากขึ้น ซึ่งค่อนข้างที่จะจำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อความรวดเร็วในการกำจัดขยะ
วาระเรื่องของการกำจัดขยะ นะครับวิธีการโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะครับแล้วก็นำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาสร้างมาทำให้ขยะเหล่านี้เนี่ยให้ ไม่เกิดมลภาวะและสุดท้ายเนี่ยอาจจะสร้างเป็นพลังงานก็ได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางเอกชนคาดหวังว่าการกำจัดขยะในอนาคตเนี่ยจะไม่เป็นปัญหาในเรื่องของการพัฒนาเมืองในต่อไปครับ
การบริหารจัดการด้านขยะของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ยังคงต้องเป็นเรื่องเร่งด่วน เนื่องจากอำเภอแม่สอดมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด อีกทั้งเป็นประตูสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด ปฏิญญาศรีสุภมาศถ่ายภาพ อายุไทยนนท์นิติรัตน์ เนชั่นทีวี รายงาน